ชายคนนี้ขังลูกสาวไว้ในรถก่อนจะขับรถไปส่งเมียน้อยและลูกติดของเธอที่ห้างสรรพสินค้า เขาดูแลทั้งคู่อย่างใส่ใจ ขณะที่ลูกสาวของเขาต้องทนทรมานอยู่ในรถที่ร้อนจัดจนร่างกายใกล้หมดสติ เด็กหญิงรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดโทรหาพ่อเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่พ่อของเธอกลับไม่รับสาย เขายังคงเล่นกับลูกชายของชู้อย่างไม่ใส่ใจ เด็กหญิงจึงโทรหาแม่ ในตอนนั้น แม่ของเธอกำลังประชุมอยู่ แม้จะติดธุระ เธอก็รับสาย และทันทีที่ได้ยินเสียงลูกสาวร้องขอความช่วยเหลือ เธอก็ตกใจจนแทบสติหลุด แม่ถามว่าลูกสาวอยู่ที่ไหน แต่แล้วเธอก็หมดสติไป หญิงคนนั้นนึกขึ้นได้ว่าวันนี้สามีเป็นคนไปรับลูกสาว เธอจึงรีบโทรหาสามีทันที ทว่าเมียน้อยของเขาเห็นสายเรียกเข้า จึงตั้งใจตัดสายทิ้ง ภรรยารู้สึกโมโห รีบขอความช่วยเหลือจากทีมงาน ทุกคนเร่งออกตามหาเด็กหญิง ด้วยความหวังว่าเธอจะยังปลอดภัย ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น บอกว่าพบสามีของเธอกำลังอยู่กับเมียน้อย ด้วยความช่วยเหลือจากหลายฝ่าย ในที่สุดแม่ก็พบลูกสาวของเธอ เด็กหญิงหมดสติอยู่ในรถ แม่พยายามช่วยชีวิตลูกอย่างสุดกำลัง ขณะนั้นเอง ผู้ช่วยรีบเข้ามาทุบกระจกรถ และอุ้มเด็กหญิงออกมาโดยเร็ว หมอขอให้แม่รออยู่ด้านนอก ขณะที่พวกเขาพยายามช่วยชีวิตเด็กหญิงอย่างเต็มที่ เมียน้อยด่าว่าภรรยาเป็นคนทำลายรถของสามีเพราะหึงหวง ภรรยารู้สึกรังเกียจสามีจนเกือบจะทำร้ายเมียน้อย แต่เมื่อเห็นลูกชาย เธอก็หยุดตัวเองไว้ได้ จากนั้นเธอบอกสามีว่า ลูกสาวกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ทว่าเมียน้อยกลับเยาะเย้ยว่า เธอกำลังโกหกเพื่อเรียกร้องความสนใจ ชายคนนั้นกลับเชื่อคำพูดของเมียน้อย และสัญญาว่าจะไปรับลูกสาวในวันรุ่งขึ้น ที่โรงพยาบาล หมอบอกแม่ว่าลูกสาวของเธอเกินกว่าจะยื้อชีวิตไว้ได้แล้ว เธอร้องขอให้หมอช่วยลูกสาว แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป เธอร้องไห้จนหมดสติ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอเห็นลูกสาวอยู่ข้างๆ จึงรีบกอดลูกไว้แน่น และสาบานว่าจะไม่ทอดทิ้งเธออีก แต่ในวินาทีถัดมา เด็กหญิงก็หายไปอย่างกระทันหัน แม่ตกใจและพยายามตามหา ผู้ช่วยต้องดึงเธอไว้ และบอกความจริงว่า ลูกสาวของเธอเสียชีวิตแล้ว ในที่สุด หญิงคนนั้นเข้าร่วมงานศพของลูกสาว เธอถอดแหวนแต่งงานและโยนมันทิ้ง เมื่อเห็นร่างลูกสาวถูกคลุมด้วยผ้าขาว สามีก็นึกถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้ และตัดสินใจไปเยี่ยมลูกสาวที่โรงพยาบาล ในระหว่างทาง คนขับบอกว่าจุดหมายปลายทางคือบ้านจัดงานศพ ชายคนนั้นตกตะลึง และเมื่อมาถึง เขาเห็นเพียงรูปถ่ายของลูกสาวเท่านั้น เขาตบหน้าตัวเองด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะรีบวิ่งไปหาภรรยา ภรรยายื่น iPad ของลูกสาวให้เขาอ่านข้อความสุดท้ายที่เธอส่งไว้ก่อนตาย ในวินาทีนั้นเอง เขาก็รู้ความจริงว่าคนที่ทำให้ลูกสาวต้องตายคือเขาเอง ชายคนนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เขาเดินไปที่หน้าต่างและกระโดดลงมาจากชั้นบนสุดของตึก และร่างของเขาก็ร่วงลงไปทับเมียน้อย สุดท้ายแล้ว คนใจร้ายทั้งสองก็จบชีวิตลงพร้อมกันอย่างสาสม